ดึกๆก่อนไปนอนนะครับ มาดู Boost MPPT ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ก็วันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ทดสอบนะครับ ตัวนี้รับแรงดัน Input ตั้งแต่ 110 ถึง 450 AC นะครับ DC ก็สักประมาณถึงประมาณ 550 โวลต์นะครับ ท่านมีแผงท่านก็อนุกรม ทำแรงดันขึ้นมาได้เลยประมาณนี้แหละนะครับ 550 ประมาณนี้ไหมนะลองเอา 450 คูณ 1.414 ดูนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ซิงค์ยังไม่ได้ยึดนะครับ จะลองดูอุณหภูมิด้วยเพียวๆเลยนะครับ วางเฉยๆนะครับ แรงดันปรับไว้ที่ 370 นะครับ 370 AC นะครับ ยังไม่กล้าบูตสูงกว่านี้นะครับ ผมบูตไปที่ 590 เนาะ <laughs> ท่านก็ไปบูตเพิ่มเอาเองไปปรับเพิ่มเอาเองนะครับ นี่ก็ระมัดระวังนะครับ แรงดันสูงมากนะครับ ค่อนข้าง ให้คำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ ใส่กล่องใส่อะไรก่อนติดตั้งให้ดี นะครับ ส่วนกำลัง อันนี้ก็ เป็น งานพัฒนาเนาะนะครับ ก็ค่อยๆ ให้คำแนะนำแก้ไขกันไปนะครับ ท่านลองเอาไปใช้ดูนะครับ วันนี้มาลองกับบอร์ดไส้นะครับ มา คลิปแอมคาบที่ Input นะครับ เป็น AC นะครับ ตัวนี้มีไดโอดบิดในตัวให้แล้วนะครับ มีไดโอดบิดในตัวได้แล้ว ท่านเอาไฟบ้านต่อขึ้นไปบูตได้เลย นะครับ PV ก็เข้าได้นะครับ มีไดโอดบิดให้ ดูการทำงานนิดนึงครับ เสียวๆเหมือนกันนะครับ <laughs> แรงดันมันสูงนะครับ 16 แอมป์นะครับ ตอนนี้นะครับ 16 แอมป์ 29 แอมป์ 30 แอมป์ พอก่อนเนาะนะครับ คางเลยนะครับ ไฟฟ้า เดี๋ยวดูอุณหภูมินิดนึง ไม่มีอุณหภูมินะครับ ไม่มีอุณหภูมิ เย็นนะครับ เย็นๆเลย คาปาอุ่นนะครับ เฉพาะคาปา ซิงค์เย็นกว่าคาปานะครับ คาปาอนุกรมนะครับ 450 อนุกรมกัน 2 ตัว โอเคครับ ก็ น่าจะใช้ได้นะครับ เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงแกนเลยนะครับ ยังไปต่อได้อีกอยู่นะครับ แต่ก็ต้องมาดูเรื่องคาปานะครับ ท่านใช้ระมัดระวังดูหน่อยนะครับ